在这无人的时代，世界变得奇怪，机器与人的合体。
จะมารีวิวขนมของเรากันนะคะ ขนมของเรามีหลายรสด้วยกัน แต่วันนี้จะมายกตัวอย่างสองรส ก็คือรสมัทฉะกับรสนูเทลล่า ไปกันค่ะคนเคยไหม เวลาหิวตอนดึกแต่ไม่รู้จะกินอะไร นี่เลย โกโก้ครั้นสองรสที่เรามายกตัวอย่าง แต่มันจะมีหลายรสมากเลย กินอร่อยกินเพลิน และก็เราจะไม่รู้อะไรว่ากินเพลินแค่ไหนเสียงมันหมดเลย
อร่อย
ราคาไม่ถึงหนึ่งใบแดง จะบอกว่าอร่อยจริง ไปตามกันเลยทุกคนอร่อยมาก บอกว่า
แม่
หยุดกินไม่ได้เลยดูสิขนาดอดามนี่ กินหมดกระปุกเลย อร่อยจริง confirm แล้วก็กินแล้วจะกินเพลินแล้วหยุดไม่ได้เลยจะบอกว่าอร่อยสุดๆ แล้วก็ช็อกโกแลตคือฉ่ำมาก อันนี้เป็นรสมัทฉะที่เราตัวอย่างรสมัทฉะแล้วก็นี่รสนูเทลล่ารสนูเทลล่าก็คือจะหมดแล้วทุกคนคือหอมมากเลย อยากให้ทุกคนลองแบบไปซื้อดูค่ะ ว่าคือแบบอร่อยสุดๆเลย นี่วันนี้ทุกคนเลย
อร่อย
เดี๋ยวจะให้หลานเรากินนะแกะอืม
อร่อย
อร่อยจริงคือแบบกินเพลินจริงทุกคน กระปุกใหญ่มาก ราคาไม่ถึงร้อยเอง
无人的时代，世界变得奇怪，机器与人的。